ดูเหมือนว่าสวนสนุกน่าจะไม่ได้ฮิตมากแต่ว่าแบบรอนานมากๆจริง ตอนนี้กำลังจะไปสวนสนุก joypolis ก็เป็นสวนสนุกในร่ม theme park ที่คนไม่ค่อยไปกันเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปที่สถานีโอไดวะนะครับ เป็นเบอร์ U06 อันนี้อยู่ U05 คือไอ้เส้นนี้มันค่อนข้างสวยมากเลย เดี๋ยวลองดูในวิดีโอนะครับ ออกที่แพลตฟอร์ม 2B นะครับ ก็คือ เดินต่อเลย อันนี้ทางไปนะครับ ถ้าเห็นไอ้เขียวๆแดงๆมาถูกแล้ว อันนี้ทางเดินไปนะครับ คือถ้าเกิดเจอนี่ก็คือมาถูกแล้ว ก็ถ้าเจอบันไดพวกนี้ก็คือเดินขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกเท่าไหร่ ถึงแล้วก็คนเยอะเหมือนกันนะครับ มาดามทุสโซเลโก้แลนด์แล้วก็ joypolis อยู่ใกล้ๆกันหมดเลย อันนี้ราคาเข้านะครับ ก็คืออย่างนี้มาถึงจะ4 โมงแล้ว ก็ซื้อแบบเป็น night time ไปเลย เพราะว่าก็ถูกลงไป1,000 เยน ก็คือตอนนี้ยังไม่4 โมงอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมตรงนี้มันเป็น mall พอดีก็คือเดินเล่นหาอะไรกินรอพอดีครับแล้วเดี๋ยวไปซื้อตั๋วรอก่อนเลย ตอนนี้ขึ้นมาเดินเล่นรอก่อนนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ไปซื้อตั๋วแล้ว คือถ้ายังไม่4 โมงอ่ะเขายังขายให้ไม่ได้คือต้องเดินกลับไปซื้อใหม่ตอน4 โมงนะครับ ตอนนี้มีเวลาเหลือก็ขึ้นมาดูวิวก่อนได้ครับ คือวิวสวยใช้ได้เลย มันก็คือไอ้เส้นเมื่อกี้ที่นั่งรถไฟผ่านมา อันนี้เครื่องเล่นที่มาดูวันแรกนะครับ Half Price โตเกียว โอ้โห คือ รอ 55 นาทีนะครับ waiting time คือดูเหมือนว่าสวนสนุกน่าจะไม่ได้ฮิตมาก แต่ว่าแบบรอนานมากๆจริง อย่างพวกตู้เกมเนี่ยครับที่เห็นว่าไม่มีคนเนี่ยเพราะว่ามันต้องหยอดเหรียญเพิ่ม คือต้องจ่ายประมาณ 200 เยนอย่างไอ้ตู้ House of the Dead ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่มครับ คืออย่างบัตร admission อ่ะมันไม่ได้รวมมาด้วย แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องเล่นเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูก็คือรวมแล้วครับ อันนี้ก็จะมีคล้ายๆตู้สติ๊กเกอร์หรือเปล่าครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ ที่ญี่ปุ่นยังมีอยู่เต็มเลยตู้คีบตุ๊กตา แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพวกตู้เกม ก็คนจะไม่ค่อยมีเพราะว่ามันต้องจ่ายเงินเพิ่มครับ อันนี้เป็น Murder Lot นะครับ รอแค่ 10 นาทีก็เลยลองเข้ามาเล่นก่อน อันนี้แบบเป็นเกมยิงปืนเลเซอร์ครับ ก็รอคิวไม่นานแค่ประมาณ 10 นาที แต่ว่าก็ไม่ได้สนุกมากก็เหมือนฝึกยิงเลเซอร์เฉย เดี๋ยวไปชั้น 2 ต่อแล้วครับ ก็ผ่านไป1ชั่วโมงตอนนี้5โมงแล้วครับ คือบางตัวที่มันรอแบบ 30 นาทีขึ้นไปก็ไม่ได้รอเพราะว่ามันนานไป ก็เดี๋ยวพาดูชั้น2กันครับ อันนี้เป็นพวกร้านอาหาร แล้วก็อันนี้ตัวฮิตเลยรอ 40 นาที Storm G เหมือนเป็นยานที่นั่งแล้วก็หมุนไปหมุนมา ต่อไปก็เป็นพวกตู้เกมครับ แล้วก็เป็นตัว Tower Tag อันนี้เป็นเกม Sonic วิ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เล่นไม่ได้เขางดให้บริการ แล้วก็เป็น House of the Dead อันนี้รอ 60 นาทีเลยก็ไปต่อ อันนี้เป็น Transformer ตัวหมุนๆนะครับ รอคิวนานเหมือนกัน Wait time 50 นาทีเลย คนเยอะพอสมควร ไปชั้น 3 ต่อแล้วครับ มองจากชั้น 3 อันนี้น่าจะเป็นตัวเล่นนี้ฮิตที่สุดเลยคล้ายๆ roller coaster เดี๋ยวรอดูมันมา เดี๋ยวไปดูชั้น 3 กันต่อเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่คิดว่าเข้าไปน่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ว่ารอแค่ 10 นาที แล้วก็มี Wild Jungle อันนี้ก็ต้องรอ 35 นาที แล้วก็มี Wild River รอ 25 นาที อันนี้เดี๋ยวผมว่าจะเข้าไปเล่นหน่อยเพราะว่าโอเคไม่นานเกินไป เดี๋ยวดูบรรยากาศชั้น 3 กันต่อครับ อันนี้เป็นทางออกมาจากตัว Wild River Wild Jungle อยู่ติดกัน อันนี้ก็คิวเหลือ 25 นาทีแล้ว แต่ว่าคิดว่าก็ยังรอนานนิดนึงไม่เล่นดีกว่า อันนี้จะเป็นตัว Wild Wing น่าจะเป็นตัวการ์ตูนอนิเมะรอ 35 นาที ก็มีอันนี้รอ 20 นาที เป็น Attack on Titan นะครับ อันนี้ไม่มีคนเลยเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดู อันนี้ให้ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดู คือให้เอาแผ่นที่แบบให้มาวางข้างบน แล้วก็ข้างล่างให้เราเล่นเกมถามว่าภาษาอังกฤษใช่ไหมโอเค yes And then let me know about yourself. มันจะให้กรอกข้อมูลครับ น่าจะคล้ายๆกับอายากรเอา What would you like to know about yourself? Romance, money, career, love and sex. Okay, I would like to know about money. ก็มันจะให้ไปต่อที่แบบห้องทำนายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ อันนี้น่าจะเป็นห้องทำนาย เดี๋ยวผมดูผลทำนายของตัวเองก่อน ตอนนี้มาดูผลทำนายนะครับ แบบมันจะเอาข้อมูลที่เรา input เมื่อกี้มากรอก แล้วก็ให้คำทำนายออกมาเพื่อนผมกรอกชื่อว่า KK เพราะว่าขี้เกียจพิมพ์พอดี โอเค มันให้ไปห้องต่อไปแล้วครับ อันนี้เป็นคำถามกับปัจจุบัน Do you prefer brightly place rather than quiet place? And no. Do you like to attract people attention? Actually, no. Are you conscious of other words act? It depends, so no. โอเค เดี๋ยวมันจะบอกละ รอมันนานมากเลย แต่จริงๆอ่ะ เรื่องความเชื่อของเนี่ยผมไม่เชื่อหรอก เพราะว่า the best way to predict the future is to create it ก็คือถ้าเราอยากจะทำนายอนาคตอะวิธีที่ดีที่สุดคือเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเอง อ่ะไม่เป็นไรลองเล่นดูอยากรู้เหมือนกัน คือสรุปคำทำนายมันบอกประมาณว่าทำยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นนะโอเคก็แบบคล้ายๆกับที่ผมพูดเลยเห็นด้วยเลยก็คือจบนะครับเกมนี้ประมาณนี้ ก็ถ่ายไว้นานหน่อยเพราะว่ามันเป็นเกมเดียวที่แบบเขาให้เอามือถือเข้าไปถ่ายข้างในได้ห้ามใช้แฟลชเดี๋ยวไปดูต่อเลยครับในชั้น3อันนี้ไม่แน่ใจเกมอะไรนะครับ เหมือนมีแต่ภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าปิดไปแล้ว คือที่เนี่ยปิด2 ทุ่มเศษๆก็จริงแต่ว่าบางอัน6 โมงก็ปิดแล้ว ก็แปลว่าจริงๆเรามาเล่นช่วงแบบ หลัง4 โมงก็ไม่ค่อย work เหมือนกัน อันนี้น่าจะคล้ายๆบ้านผีสิงเดี๋ยวลองไปเล่นดูเกมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมกลับแล้วครับรอไม่นานมาก ห้องน้ำใน joypolis ครับทำธุระไปก็เล่นเกมไม่ได้คือต้องเล็งให้ตรงเป้า ก็จบแล้วครับที่ joypolis ก็คือถ้าถามว่าอันเนี้ยต้องมาไหมคือถ้าแบบไม่ได้ชอบสวนสนุกจริงๆหรือว่าแบบเป็นคอเกมอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ถึงกับต้องมาเพราะมันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่ถ้าแบบเป็นพวกที่แบบชอบสวนสนุกมากๆหรือแบบเป็นคอเกมเนี่ยก็น่าจะโอเคเพราะว่ามันก็น่าจะอินกับพวกตัวละครนะครับผมใช้เวลาน่าจะเล่นได้ไม่กี่สัก 4-5 อย่างใช้ไปทั้งหมด2 ชั่วโมงครึ่งคือถ้าเกิดอยากจะเล่นครบจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีสัก6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับคิดว่า แล้วก็สวนสนุกมันก็3ชั้นไม่ได้ใหญ่มากถือว่าค่อนข้างเล็กมากๆ ก็ถ้าใครอยากมาก็ลองดูครับ ขอบคุณครับ